สองเทียเทียที่3 20คู่ เนาะ ถ้าไม่ดีผมเอาใหม่นะเมื่อวานนี้ดีแล้วเมื่อวานนี้ดีครับ แต่วันนี้คนใหม่เข้ามาด้วย ดีใจ คนเขายก ขึ้นไปเพราะว่ากันบอกคนอยากไปอยากมัน เดี๋ยวว่าเสียเธอพยาบาลเด้อว่าตาห้องเมียแบบแก้หัวใจตะโขนอยู่ว่าบอก หัว สุดยอด ปากจะบินบ่แห้ง นอน เอาพร้อมลงไป20
เอา
ดึงดีเด้อ
ยังไปของนั้น
ยังขอไปครับยังขอไปครับต้องยังขอรถ
ใช่ไหนด่ะ ตายแล้วว่ะ นิ่งก่อนนะถ้าเรือไม่นิ่งผมไม่เคาะนะ กดให้ได้นะ ซิดไปซิดมันเลยเด้อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ย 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 1 1 1 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ย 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 1 1 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ย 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 เอ้ย เอาละเว้ย เอ้ย เอาเลย ไปมัน เอ้ย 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 ไปเลย เอ้ย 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 เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10